أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน การเรียนรู้ ศึกษา ใน ถ้อยคำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำความเข้าใจในส่วนของรายละเอียด ในด้านของคำอธิบาย หรือที่เรารู้จักเข้าใจนั่นก็คือการตัฟซีรการอธิบายอัลกุรอาน แน่นอน ลำพัง ตัวหนังสือ ที่มีเขียน เป็นอักษรไว้ในอัลกุรอาน เป็นถ้อยคำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลำพังเราจะอ่าน กันเอง ต่อให้ รู้ศัพท์รู้ความหมายในทุกถ้อยคำ แต่เมื่อมันเป็นคำศาสนาพี่น้อง แน่นอนมันต้องการคำอธิบาย ที่มากกว่า ที่เรานั้นได้รู้ กับความหมายของศัพท์แต่ละคำ นั่นก็คือต้อง ศึกษาทำความเข้าใจการอธิบาย ไม่ว่าจะจาก การอธิบายท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อธิบายโดยบรรดาซอฮาบะห์ หรือบรรดา นักวิชาการ ในซูเราะห์อัชชูรอพี่น้อง ที่เรา ได้เรียนรู้ศึกษาทำความเข้าใจกันมา เมื่อครั้งก่อน ในอายะที่ ยี่สิบหกที่เราได้สาระสำคัญสำคัญ นั่นก็คือในเรื่องของ การ ขอดุอา นี่เป็นหนึ่งในสาระสำคัญในอายะ ที่ยี่สิบหก ว่าเรานั้นจะขอดุอา แน่นอนจะต้องขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ขอให้ใคร ขอให้มุสลิมใช่ไหม ขอให้กาเฟรใช่ไหมใช่ แต่ขอให้มุสลิมขออย่างไรได้บ้าง ขอให้กาเฟรขออย่างไรได้บ้าง แน่นอนกับมุสลิมเราขอให้เขาได้รับในสิ่งที่ดีเขาเป็นพี่น้องเราเป็นมุสลิม แต่ส่วนกาเฟรล่ะ เราขอกับอัลลอฮ์ให้เขาได้สิ่งที่ดีหรือเปล่า แน่นอนสิ่งที่จะดีที่สุดสำหรับเขาที่เราจะขอได้นั่นก็คือขอให้เขาได้รับทางนำแต่ถ้าขออย่างอื่นล่ะ ขอให้เขาโชคดีขอให้เขามีริสกีเพิ่มพูนขอได้ไหม เราได้รับทราบถึงจุดยืนของบรรดาซอฮาบะห์ไปแล้ว ว่าที่ซอฮาบะห์นั้นเตือนกัน นะเกรง ว่าในยามที่พวกยะฮูดีนอซอรอที่เป็นศัตรูอิสลามแท้ๆมาทำดีด้วย นะโดยธรรมชาติโดยโดย การปฏิบัติของซอฮาบะห์ เมื่อใครดีด้วย เขาก็ขอดุอาให้ กับมุสลิมเขาขอดุอาให้กับกาเฟรล่ะบางครั้งด้วยความติดเป็น มารยาทหรือเป็นความเคยชินหรือเป็นสิ่งที่เขาปฏิบัติกันอยู่แล้วอ่ะ นะคนดีๆอ่ะ ใครมาดีด้วยเขาขอดุอาให้กับคนนั้นก็ทำดีต่อคนนั้นก็เมื่อพอกาเฟรหรือพวกยะฮูดีนอซอรอทำดีก็หลุดปากขอดุอาให้ บารักัลลอฮ์ ขอให้อัลลอฮ์ประทานริสกีให้ท่านนะ นะ มีหลุดปากเหมือนกันซอฮาบะห์ก็เตือนว่ากลัวกลัวอะไรกลัวว่าเดี๋ยวอัลลอฮ์จะให้พวกเหล่านั้นนะที่เป็นศัตรูอิสลามนะเข้าสวรรค์ ก็จากเนื้อหาที่ได้จากความเข้าใจที่ได้จากซูเราะห์อัชชูรอในอายะห์ที่สิบหกนั่นเอง นะว่าอัลลอฮ์จะตอบรับดุอาของคนที่ อามานูศรัทธาศรัทธาอย่างถูกต้องด้วยวะอามิลุศอลิฮาตแล้วก็ประกอบอามันที่ซอและห์ซึ่งบรรดาซอฮาบะห์นั้นอยู่ในเงื่อนไขที่อัลลอฮ์ตอบรับดุอาและการตอบรับดุอาไม่ได้หมายถึงว่า จะมีการขีดเฉพาะ ว่ารับดุอาไหน ขอให้มุสลิมรับขอให้กาเฟรไม่รับเปล่าอัลลอฮ์ไม่ได้กั้นด้วยถ้าขอให้กาเฟรแล้วก็ซอฮาบะห์กลัวว่าเดี๋ยวจะรับจะเอาพวกนั้นเข้าไปอยู่ในสวรรค์ซะพวกยะฮูดีนอซอรอ นั่นคือสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ที่เราได้รับในช่วงเวลาที่เราจะต้องแสดงจุดยืนอย่างถูกต้อง ที่ผ่านมา ล่าสุดเนี่ย ส่วนในวันนี้พี่น้องอายะห์ที่ยี่สิบเจ็ดในซูเราะห์อัชชูรอเราคงจะมา ทำความเข้าใจกันต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะลาวะซะตัลลอฮุริสกอลิอิบาดีฮิ หากว่าพระองค์ทรงประทานริสกี ให้กับบ่าว อย่างกว้างขวางอย่างอย่างกว้างขวางอย่างมากมาย ละบะกอฟิลอัรฎิ แน่นอน พวกเขาเหล่านั้นก็จะฝ่าฝืนสร้างความเสียหาย ในพื้นพื้นพิภพแห่งนี้ วะลากินยุนัซซิลุบิกอดาริมมายะชา ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้ พระองค์จึงประทาน ริสกี ตามปริมาณ ตามจำนวน มายะชะที่พระองค์ทรงประสงค์ นั่นคือ ในปริมาณหรือในขนาดหรือในจำนวนที่ มันจะยังประโยชน์กับบ่าวของพระองค์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็น สภาพความเป็นจริงมีคนจนมีคนรวย เรามองเฉพาะในกลุ่มผู้ศรัทธาด้วยกันเรายังไม่มองข้าม ในกลุ่มของกาเฟร คนที่อัลลอฮ์ประทานริสกีให้เขาอย่างมากมาย เราจะเห็นได้มากเลย ว่า สิ่งที่เขาได้รับ เป็นประโยชน์กับสังคมมุสลิมหลายคนบริจาค ในเรื่องราวของศาสนา ให้กับองค์กรศาสนา กับการสร้างมัสยิด กับการช่วยเหลือเด็กกำพร้า กับสิ่งต่างๆที่เป็นกิจกรรมศาสนา ในขณะเดียวกันอย่างหลายคน ที่อัลลอฮ์ให้เขาจนถามว่าถ้าเกิดเขามีอย่างนั้น เขาจะทำอย่างคนที่เขามีเขารวยแล้วก็ทำดีหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราจะต้องคิดว่าทำไมเราถึงจน ก็เป็นไปได้ ว่าทำไม ถ้าเกิดรวยขึ้นมาแล้วก็ เดี๋ยวจะกลายเป็นคนที่ ทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เร่อเริง กับทรัพย์ที่อัลลอฮฺประทานให้ ใช้อย่างไม่ถูกต้อง อย่างผมเองพี่น้องพอฟังถึงตรงนี้ ใช่ผมไม่ใช่คนมีฐานะ นะไม่ใช่คนมีฐานะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ผมนั้นได้รู้จักสุนนะห์ ทำไมอ่ะ ครั้งหนึ่ง เคยมีความจำเป็นต้องใช้เงิน ต้องใช้ทรัพย์ แต่ในครั้งนั้นเราผมเองยังไม่ไม่ไม่ได้ศึกษาซุนนะห์อย่างถ่องแท้ยังได้อยู่ในกลุ่มของคนที่เป็นพวก บะดอ บิดอะห์ นะ แล้วถ้าเกิดผมมีทางที่จะไปอย่างที่เขาไปกันไปทำงานกันดีๆนะมีความชำนาญในด้านนั้น ผมก็ยังจะคงอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างคนที่เป็นบะดอเป็นบิดอะห์ จนในวันหนึ่งเราอยู่อย่างนั้น อยู่อย่างแค่พอมีพอกินพอใช้เพียงคนเดียว นะถ้ามีครอบครัวตอนนั้นไม่ได้ และแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าสู่กลุ่มซุนนะห์ แล้วก็ได้ศึกษาซุนนะห์ได้เข้าใจซุนนะห์ได้ทำงาน รับใช้ซุนนะห์ และแล้วเราก็ได้ เปลี่ยนตัวเรา กลายเป็นคนที่ยึดซุนนะห์ จนได้ บอกตรงๆผมพูดตรงเนี้ย ผมนึกถึงตัวเองเลยอะ ถ้าเรามีฐานะนะเราไม่ต้องไปยุ่งกับพวกซุนนะห์หรอกอยู่อย่างของเราอย่างเงี้ย แต่นี่พอไม่มีฐานะ นะได้รับคำเชิญให้ไปทำรายการวิทยุที่เป็นซุนนะห์ก็ไปร่วมทำไปทำแล้วเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองจนได้แล้วเราพี่น้องก็จะเห็น นะ คนอื่นก็มีเหมือนกันแต่ก่อนนะเคยเป็นคนที่ พูดตรงๆนะพี่น้องนะ ด่าซุนนะห์กระจาย คำหยาบๆแต่สุดท้าย เขาต้องดิ้นรนเขาต้องทำมาหากินเขาก็วนเวียนอยู่กับ การเป็นลูกจ้างคนที่เป็นซุนนะห์แล้วเขาก็สุดท้ายกลายเป็นซุนนะห์ได้ นี่ไง เขาไม่ไปทางอื่นนะ ฐานะเขาไม่ดีเขาเลยต้องมารับใช้คนที่เป็นซุนนะห์มาเป็นลูกจ้างแต่ถ้าเกิดเขามีฐานะที่ดีแล้วพี่น้อง วันนี้เขาจะได้มาเป็นซุนนะห์ไหม จะยังคงเป็นบะดออยู่หรือเปล่า นี่นี่ส่วนหนึ่งคือสิ่งที่ผมเองนะได้สัมผัสกับตัวและตัวพี่น้องล่ะ เป็นอย่างผมหรือเปล่า การที่ไม่มีฐานะที่มั่งมีร่ำรวย ไม่ใช่เพียงแค่ว่าจะใช้ทรัพย์อย่างถูกต้องด้วยนะ พอไม่รวยแล้วมันทำให้ตัวเองนั้น ย้ายกลุ่มได้อะ ไม่น่าคิดว่ามันจะเป็นในส่วนตรงนี้มีผลด้วย กับเรื่องฐานะ ทำให้เราเปลี่ยนไปด้วย นะแต่ก็เช่นกันนะพี่น้องบางคนนี่ยอมทิ้งซุนนะห์นะเพราะต้องการจะไปเอาตังค์ จากคนที่ไม่ใช่สุนนะห์ ยอมทิ้งสัจธรรมก็มีนี่แหละคือสิ่งที่อันตรายเหมือนกัน ที่เรานั้นจะต้อง เลือกให้ถูก เพราะอัลลอฮ์ให้อย่างเงี้ยพี่น้อง มายะชะตามที่พระองค์ประสงค์แล้วส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ด้วย กับตัวผู้นั้นจะได้มากมีริสกีมากหรือมีริสกีที่น้อย อินนะฮูบิอิบาดิฮิคอบีรุมบะซีรแท้จริงพระองค์นั้นทรงตระหนักยิ่ง ทรงเห็นทรงรู้ดียิ่งกับบ่าวพระองค์ รู้ว่าให้ใครไปอย่างไรแล้วจะเป็นอย่างไร ให้คนนี้รวย ให้คนส่วนใหญ่รวย แล้วประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นล่ะมันมากหรือน้อยหรือให้คนนี้จนจะเป็นอย่างไร พระองค์ให้ ให้กับบ่าวของพระองค์ อย่างที่เป็นสิ่งที่ สมควร ในการอธิบายพี่น้อง ท่านกอตาดะ ท่านกอตาดะ ได้อธิบายถึงอายะห์เนี่ย โดยอ้างหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่ไงพี่น้อง ลำพังเราแปลเราทำความเข้าใจถามว่ามันชัดเจนหรือยัง ผมว่ายังไม่เพียงพอเท่าไหร่นะ ดูคำอธิบายของนักวิชาการอย่างท่านกอตาดะห์สิ ท่านอ้างหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะโดยหยิบยกหะดีษที่รอซูลนั้นได้กล่าวไว้เตือนกับประชาชาติของท่านกับบรรดาซอฮาบะห์ในครั้งหนึ่ง วัลลอฮิรอซูลกล่าวว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์ มาอัคชาอะลัยกุมอัยยูฮันนาส อิลลามา ยุคริจุลลอฮุละกุมมิซะฮเราะติดดุนยา ฉันไม่กลัว ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเจ้าหรอก โอ้มนุษย์เอ๋ยฉันไม่กลัวอะไรจะเกิดขึ้นฉันไม่ได้กลัวอะไรเลย ไม่ได้กลัวไม่ได้ หวาดหวั่นอะไรมากนักนอกจาก สิ่งที่ฉันกลัวจริงๆนั้นก็คือสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นประทานให้กับพวกเจ้า ที่เป็นซะฮเราะห์ เป็นความสุขสำราญ เป็นความเพลิดเพลินเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสุขสบายรื่นเริง ในดุนยา ก็มีชายคนหนึ่งถามท่านรอซูล ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งชื่ออะไรไม่ทราบนะเพราะคนที่จะถามรอซูล ก็ซอฮาบะห์นั่นแหละในสำนวนบอก ฟะกอละละฮูรอจุลุนยารอซูลุลลอฮ์มีชายคนหนึ่งกล่าวกับท่านรอซูลุลลอฮ์อายะตีอัลค็อยรุบิชชัรไอ้สิ่งที่ดีคอยความดีมันจะนำมาซึ่งสิ่งที่ชั่วหรือริสกีที่อัลลอฮ์ให้มานะเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมแต่มันจะนำความชั่วช้าตามมาอย่างนั้นหรือไร ท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเงียบซะกะตะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซาอะ เงียบไปครู่หนึ่ง ซุมมะกอละไกฟะกุนตะ รอซูลถาม ทำไมถึงถามเช่นนั้นล่ะ นะ แล้วสุดท้ายก็ได้คำตอบ รอซูลตอบกับชายผู้นี้ว่าอย่างไร ลายะตี อินนัลค็อยรอลายะตีอิลลาบิค็อยรินแท้จริงสิ่งที่ดีนั้นน่ะ มันจะไม่นำมาไม่เป็นบ่อเกิด ของสิ่งใดนอกจากสิ่งที่ดีเท่านั้นแหละเอาคอยรุนฮูหรือสิ่งที่ดีๆในทำนองเดียวกันนะ นะในด้านของการอธิบายตรงนี้ คอยรุนฮูฮัว หมายถึงสิ่งที่ดีนะนะมันก็มาทำนำสิ่งที่ดีตามมาด้วย แต่ว่า ในด้านหนึ่งแต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็สามารถเอาสิ่งที่เป็นชัรรุน ความเลวความชั่วมาได้เช่นกันเอาพอเราดูคำอธิบายคำบอกค่อยรุนตรงนี้ เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับริสกีของอัลลอฮ์ ตกลงเป็นสิ่งของเป็นริสกีที่เราจับต้องได้ หรือเป็นค่อยรุนที่เป็นความดี ที่เป็นนามธรรมที่เราไม่เห็นตัวความดีแต่เราเห็นพฤติกรรมที่มันจะได้ชื่อว่าเป็นความดี ก็ได้คำอธิบายจากนักวิชาการอีกเช่นกันคำว่าค่อยรุนตรงนี้ ในกุรอานในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ หมายถึงทรัพย์สิน ในกรณีที่คนคนหนึ่งเสียชีวิต อินตะรกะคอยรอน หากว่าเขาทิ้งทิ้งอะไรทิ้งทรัพย์สิน เพราะนั้นคำว่าคอยรุนในหะดีษนี้ คำว่าคอยรุนอ้างอิงจากกุรอานหมายถึงทรัพย์สินน่ะถามว่าทรัพย์ก็หมายถึงว่าทรัพย์สินนั้น จะนำเอาสิ่งที่ไม่ดีมาหรือไรถามกับรอซูลรอซูลบอก ก็เอาของดีมาแต่ในอีกด้านหนึ่งในทางกลับกันมันก็มีของไม่ดีได้ด้วยเมื่อใช้ถูก มันก็ถูกมันก็นำสิ่งดีๆมาแต่ถ้าใช้ไปในทางที่ผิดมันก็จะเอาชัรรุนความชั่ว การทรยศฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดขึ้นทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่รอซูลเตือนกับบรรดาซอฮาบะห์ ที่เตือนเพราะอะไรอ่ะ เพราะต้องการให้รอซูลนั้นบรรดาซอฮาบะห์นั้นระวังรอบคอบในเรื่องทรัพย์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาริสกีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประทานให้มา แล้วเช่นกันน่ะคำว่าซะฮเราะห์ ไอ้ความอะไรนะ ความสุขสำราญในดุนยานั้น ในทางกลับกันนั่นแหละคือฟิตนะห์ที่นักวิชาการได้อธิบายเพราะฉะนั้นพี่น้อง สิ่งที่อัลลอฮ์ประทานมานั่นคือริสกีคือทรัพย์ ส่วนจะเป็นทรัพย์ในรูปแบบไหน นะพวกเราก็จะสามารถรับรู้ได้ ด้วยตัวพี่น้องเองทรัพย์ที่ใช้ในการดำเนินชีวิต ทรัพย์ที่เป็นเสื้อผ้าเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ทรัพย์ต่างๆนั่นคือทรัพย์คือริสกีนั่นเอง เพราะฉะนั้น ในอายะห์ดังกล่าว มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยผมก็จะจะสรุปนิดหนึ่งนะ มันมีโพสต์ขึ้นมานะโดยผู้รู้ท่านหนึ่งเตือน เตือนกับผู้คน ว่า ประมาณอย่างนี้นะ แสวง สิ่งที่ ผิดหรือถูก ทำกันไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยเตาบัตค่อยกลับเนื้อกลับตัว เพราะเรื่องอะไรอ่ะเพราะมันเรื่องใกล้ตัวต้องคว้าไว้ก่อน แต่ไอ้เรื่องของถูกมันเรื่องโลกหน้า ไว้ที่หลัง เพราะฉะนั้นวันนี้ริสกีจะเอา ของฮาลาลจะเอาของฮารอม เอาก่อนเอาก่อนเอามากินก่อนเอามาใช้ก่อนเดี๋ยวเตาบัตอ่ะ เนี่ยมันจะมีเนื้อหาประมาณเนี่ยว่า ไขว่คว้าของใกล้ตัวก่อนเพราะตอนนี้เราต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยใครเขาสอนก็ไม่รู้ นะ เออมีผู้รู้ท่านหนึ่งเอาคำเนี้ยของใครไม่รู้มาโพสต์นะ นะรู้สึกว่าจะเป็นกระแสอยู่ด้วยตอนนี้จนกระทั่งว่าอาจจะมีการนำหัวข้อเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวเนี่ยไปตั้งเป็นหัวข้อบรรยายในงาน งานมัสยิดแห่งหนึ่งกำลังมีการพิจารณาอยู่ ว่าคิดกันแค่นี้หรือ ริสกีที่อัลลอฮ์ให้มาจะเอาไอ้ของไม่ดีอย่างนั้นหรือ แต่ทำไมไม่มองไปถึงโลกหน้า เพราะว่าถ้าเกิด จะเอาแต่ของที่เราจะใกล้ตัวเอาตัวรอดไว้ก่อนในโลกนี้ให้อยู่ได้มีกินมีอยู่ไปก่อนของจะฮาลาลไม่ฮาลาล ช่างหัวมัน แล้วถามว่าถ้าจะมาเตาบัตอัลลอฮ์จะรับหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมพี่น้อง ฮะกินของฮารามหะดีษก็บอกใช่ไหมชายคนหนึ่งอะ อาหารก็ฮารามเสื้อผ้าเครื่องห่มก็ฮารามอะไรก็ฮารามหมดอะยกมือขอดุอาบนชั้นฟ้า ขึ้นบนฟ้าขอต่อพระเจ้าขอต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ว่าไงฟะอันนายุสลยาบุลิซาลีแล้วก็นบีบอกนบีบอก แล้วก็ไอ้สิ่งที่เขาขออัลลอฮ์จะตอบรับอย่างไรล่ะก็เมื่อทั้งตัวเขาเนี่ยทุกอย่างเลยมันสกปรกหมดฮารามหมด อ้าวแล้วน่าจะบอกเดี๋ยวเอาของฮารามก่อนเดี๋ยวเตาบะห์ทีหลัง เดี๋ยวเตาบะห์ทีหลัง เนี่ยหะดีษนบีก็มีและถามว่ากว่าจะเตาบะห์ อายันมาหรือเปล่ามาก่อนเตาบะห์หรือเตาบะห์ หรือจะได้เกิดการเตาบะห์ก่อนที่อายันมาก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อินชาอัลลอฮ์พี่น้องอ่ะด้วยความบังเอิญนะ กับในอายะห์นี้กับเหตุการณ์กับประเด็นตรงเนี้ยนะผมเองอ่ะช่วงเนี้ยกำลังรีบที่จะจัดการเรื่องผลสอบนักเรียนจะประกาศสอบผลสอบในเร็วๆวันนี้ก็เลยยังไม่มีโอกาสไปไล่ หาความซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีการสอนอย่างนี้ในสังคมมุสลิม แต่ก็ยังดีมีผู้รู้ ซุนนะห์เราอะ เอามาแล้วก็มาเตือนว่าอย่างเงี้ย มันคือของผิดอินชาอัลลอฮ์พี่น้องคงจะได้มีโอกาสรับทราบนะหรือติดตามในประเด็นดังกล่าว ว่า ตกลงมันมาอย่างไร และเราจะมีจุดยืนอย่างไรแต่กับอายะห์กุรอานในวันนี้ มันบังเอิญนะ มันไปได้มันเกี่ยวข้องก็ได้ฝากกับพี่น้องนะครับกับวันนี้ที่เราได้ทำความเข้าใจในอายะห์ที่ยี่สิบเจ็ดนี้ นะ สิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้เรายอมรับแต่ที่สำคัญนั่นก็คือ จะทำอย่างไร ที่ให้สิ่งนั้น มันเป็นประโยชน์กับเราเพราะรอซูลเตือนกับซอฮาบะห์ก็เกรงว่าซอฮาบะห์จะเหลิงจะระเริงกับสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้ แล้วเราล่ะอีมานที่ยัง ไม่เท่ากับผีของซอฮาบะห์มันจะรอดไหม แล้วกับประเด็นที่ว่านั้น ประเด็นที่ว่าแน่นอนทุกคนนะรู้เข้าใจ นะรู้เข้าใจแต่ถามว่าเพราะอีมานใช่ไหมที่ทำให้คิดเช่นนั้น เราคงจะไม่เป็นเช่นนั้น คงจะเป็นคนที่รอบคอบในการดำเนินชีวิตกับริสกีที่อัลลอฮ์ประทานให้ลมหายใจริสกีใช่ไหมทรัพย์สินเป็นริสกีใช่ไหมเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มหรืออะไรต่างๆลูกหลานต่างๆริสกีที่อัลลอฮ์ประทานให้จัดระเบียบจัดการให้อยู่ในแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนี้อัลลอฮ์ประทานให้ เราต้องรับผิดชอบถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านั้น มันเป็นเหตุให้เกิดความผิดขึ้นเราต้องรับผิดชอบกับความผิดนั้นด้วยเช่นกันพี่น้องฝากเป็นบทเรียนในคุตบะห์วันนี้แต่เพียงเท่านี้ครับอะกูลูฮาดันกอลาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูกานะกัฟฟารอ